สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาเจอกับปุ้ยอีกแล้ว นี่ เห็นอะไรไหมคะ เห็นอะไรที่อยู่ตรงหน้าปุ้ยไหม วันนี้จะพามาเก็บมะม่วงนะคะ ภาษาอีสานเอิ้นมะม่วงยัดโบกจ้ะ นี่ไม่รู้ภาษากลางเรียกว่าอะไรเนาะ เก็บบักม่วงกันจ้า บักฮุ่งสุก มื้อนี้ปุ้ยพามาย่างสวนจ้ะ เลาะสวนมาเก็บบักฮุ่งสุกกัน ปื๊ด เน่า พุ่นน่ะ แห้งแล้งคัก น้ำแห้งหมดเลย เหมือนจะเน่านะลูกนี้ เน่า มะละกอ นี่อีกต้นหนึ่ง ย่างไปบ้วงมะม่วงยัดโบกกันจ้ะ อุ้ยดอกไม้ ดอกไม้ป่า สวยมาก นู่นน่ะ ต้นนั่นเป็นมะม่วงแก้วมั้ง ม่วงป่า เอาไปเบิ่งอีกต้นนึงอุ้ยดกขนาด ดกมาก หล่นมา โอ้ยน่ะ เห็นปะจ้ะ โอ้โห หล่นเต็มเลย ต้นบักหลาย อืม นี่ นี่จ้ะ ม่วงยัดโบกเขา ไป ไปเก็บกัน ได้แล้วจ้า เห็นป่ะพี่น้อง นี่ปุ้ยเก็บไว้ มะม่วงยัดโบกเขา นี่ เดี๋ยวไปเอาถุงมาใส่กันจ้ะ ผักบุ้ง นี่มะละกอสุกค่ะ เก็บกันเลย อุ้ย เป็นอาหารปลา
เออเอาดีเรารู้สึกเยอะไหมเนี่ย
มัน อีหยังกินมันเนี่ย อุ้ยนกกิน เสียดายหน่วยตั้งงาม ก็ได้เป็นอาหารปลานะคะ ไปโยน อืม ได้แล้วนะคะ มะละกอสดๆจากต้น จากสวนปลอดสารพิษ วันนี้มาสวนได้หลายอย่าง อันนี้ก็จะมีกล้วย ได้มะละกอสุก นี่ไปกิน มะละกอสุกกับมะม่วงสุกค่ะ ใหญ่ เดี๋ยวไปเอากล้วยต่อนะคะ กล้วยอันไหน กล้วยไข่บ่ ไหน เออ ไหนกล้วยไข่ ไปจ้ะ ไปเอากล้วยไข่กัน อุ้ยบอกฮุงเลยนี่แหมบ่ได้เถอะบ่นี่ หน่วยสวยมาก โอ้ย มันล่มอ่ะ
พัดลมที
นะ
กล้วยแตกโอ้โห
ตึกกล้วยแตก มา ได้แล้วหนึ่งเคีย โอ้ โหเคียบักไง นี่อีกหนึ่งเคียนะคะ
แตกเลย
แก่คักแล้ว เก่ง
กล้วยหอมไข่ไข่หอม
เอือได้แล้ว สองเคียค่ะ ตัดต้นมันออกด้วย สวยงามมาก อันนั้นอีกเครือหนึ่งนะคะ นู้นอยู่ไกลๆ โอ้ย อันนั้นมันสุก โอ้โหโห สวยงามมาก มาอีกแล้วค่ะหนึ่งอัน คืออันนี้สุก สุกเลยนะ นี่มีรอยหนูกินด้วย นี่ สุก สุกนะคะ <laughs> พ่อ เถอะ อืม อร่อย เอาหน่วยไหนดี นี่วันนี้จะพามากินมะม่วงยัดโบก รู้จักปะ ม่วง ลมเย็นดีขนาด นี่จ้ะ บิออกมาอย่างนี้ ในมันก็กินได้ หวานมาก ก็จะได้แบบนี้ เอาเข้ายัด เนี่ย เข้ายัดลงไปเลย แล้วก็เหนียง ก็จะได้อย่างนี้ กิน แซ่บ อืม อืม อร่อย
หวานมาก ข้าวเหนียวมะม่วง